สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดจะมาเล่าประวัติเตียงสุดหลอนที่ร่ำลือกันว่า หากใครขึ้นไปนั่งหรือนอนบนเตียงนี้ จะต้องมีอันเป็นไปทุกราย เตียงที่ว่านี้ตั้งอยู่ที่บริเวณศาลาการเปรียญวัดถนน ตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองค่ะ ลักษณะเป็นเตียงไม้ขนาดกว้าง หนึ่งเมตรสิบเซน ยาว สองเมตรสามสิบเซนติเมตร เป็นเตียงไม้โบราณทาสีทอง มีลูกกรงโดยรอบ ทางวัดได้ทำป้ายเตือนเอาไว้ค่ะว่า ห้ามขึ้นไปนั่งเล่นบนเตียง ก่อนหน้านี้ได้มีชาวบ้านหลายคนที่ไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับ ได้ทำการท้าทายแล้วก็ลองของขึ้นไปนั่งเล่น ปรากฏว่าทุกคนที่ได้นั่งบนเตียงนี้ มักจะเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ บางคนถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มี ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว จึงได้นำเตียงออกไปทิ้งเอาไว้ที่ป่าหลังวัด จนเวลาผ่านไปหลายปี กระทั่งเตียงผุพัง ต่อมาทางกรรมการวัดได้มีมติให้ทำการซ่อมแซม และนำมาเก็บใส่ไว้ในตู้กระจก ตั้งไว้บนศาลาการเปรียญ เพื่อเก็บเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชม เพราะถือว่าเป็นของเก่าที่อยู่คู่วัดมานาน กรรมการท่านหนึ่งของวัดเปิดเผยว่า ประวัติและความเป็นมาของเตียง ไม่แน่ชัดว่าเป็นเตียงของใคร แต่มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า อาจจะเป็นเตียงของเจ้าอาวาสเก่าของวัดถนน หรือพระอาจารย์ทองอยู่ เจ้าอาวาสวัดถนนผู้แต่งเทศมหาชาติ กันทานกัน หรือว่าอาจจะเป็นเตียงของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งเคยมาอาศัยอยู่กับคนที่ท่านรู้จักในละแวกเดียวกับวัดถนน อาศัยอยู่เป็นเวลานาน จนเมื่อท่านกลับไป ท่านก็ได้ถวายเตียงนี้เอาไว้กับวัดถนน แต่เมื่ออยู่ที่บนศาลาวัด ซึ่งในสมัยก่อนนั้น ก็ได้มีชาวบ้านขึ้นไปนั่งเล่น นอนเล่น แล้วทุกคนที่ขึ้นไปนั่งบนเตียง ก็มีอันเป็นไปกันทุกคน บ้างก็มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือปวดท้องอย่างรุนแรง บางครั้งถึงขั้นเสียชีวิตเลย จนเป็นที่หวาดกลัวของชาวบ้านในละแวกนั้น จึงได้นำไปทิ้งเอาไว้ที่บริเวณป่าหลังวัดนานหลายปี ต่อมาทางกรรมการวัดได้นำมาซ่อมแซม แล้วก็นำมาตั้งเอาไว้ที่บริเวณศาลาการเปรียญตามเดิม โดยได้ทำตู้กระจกล้อมเอาไว้อย่างดี เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปนั่งหรือไปนอนได้ และเพื่อเก็บเอาไว้เป็นตำนานของวัดถนนต่อไป หากใครไปเที่ยวอ่างทองก็ลองแวะเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ ที่วัดถนนอำเภอป่าโมกค่ะ